ดู
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends.
ฟรีเกมไม่เข้าแต่ได้โยคอนโด
I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if.
แล้วมันส่วนวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองปาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกมไอหมูนะครับผม <laughs> หมูทองนั่นเองนะครับหรือ Lucky Piggy นั่นเองนะครับผมคนดูนะฮะ มาดูนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมทุนหนึ่งร้อยแตกไหมนะครับผมมาดูกันนะครับคนดู ไปครับผมเริ่มที่เป็นสามบาทนะเออ มาแรกเข้ามาดูเก้าบาทแรกนะฮะไวสองตัว ไปอย่างรวดเร็วนะคนดูนะครับผมถ้าฟังไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ นะยังไง โอ้โหร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ส่วนใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมนะครับผม สวยอยู่นะครับผมคนดู แล้วมันสวยจัดด้วยเดประเด็นนะครับผมคนดูนะฮะไหลสวยๆกันเลยเด มา มาเลยคนดู มาเลยคนดูสามร้อยสามสิบหกบาทนะครับไม่ใช่สามร้อยดิ แม่จะไปสามร้อยอย่างเดียวเลย มาสวยๆนะครับผมเก้าสิบเจ็ดบาท มายังไงครับคุณดู โอ้โหยังได้ลุ้น สแกนสามตัวครับมีสิทธินะ มีสิทธินะสวยที่ มาสิคุณดูมาสิ พี่เกมไม่เข้านะแต่ได้อยู่ดู ฟรีเกมไม่เข้าแต่ได้อยู่คอนโด แล้วมันสวยจ้าดคนดูตอนนี้เนี่ยครับผมเข้าสวยๆกันเลยทีเดียวนี่ครับผม แล้วยังไงนะท่านผู้ชม scatter ลงเอา มาดิ แปดฟรีครับผม แล้วดอกนี้ยังไงครับผมบึ้มสี่สิบแปดบาทนะครับผมท่านผู้ชม แล้วสวยจัดนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะโอ้โห เก้าสิบเก้าจุดหกสิบสตางค์นะครับผม มาแล้วยังไงนะครับผมมาดู สามจุดหกสิบ สตางค์แล้วยังไงต่อ บึ้ม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท บึ้ม สวยครับผม บึ้ม สวยนะฮะ สวยๆนะครับผมดูนะฮะ ฟรีสุดท้ายครับผมโอ้โหฟรีเกมผมว่า ได้น้อยเหลือเกินนะ สามร้อยแต่มัน bet สามบาทโอ้ bet สามบาทได้สามร้อยนี่ก็ถือปังอยู่นะ ยอมลอง bet สิบบาทดูนะครับผมท่านผู้ชม มาขอสวยๆสักทีมา โอเคครับผมอุ้ยคูณสามบึ้มหกร้อยสวย บึ้มสี่สิบครับผม โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมดอกนี้ ก็โอเคนะครับผมก็พอเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Lucky Piggy นะครับผมก็ได้กำไรเยอะพอสมควรนะครับผมแตกเป็นพันนะครับผมมาดูนะฮะจากทุนแค่หนึ่งร้อยนะครับผม อีกนิดเดียวจะพันห้าอะไรก็ดูนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผม